ที่เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรก เข็มมันจะโดนเส้นประสาท
เหมือนดอกมิราคามุอะไร
เราจะแชร์ทริคในการขอพ่อแม่ไปสัก
ทุกคนคะคือเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น
เกือบชน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YAMOK Channel เย้วันนี้นะคะมาพบกับเทป Special Edition ของอะตอม อะตอมิกติดดาวนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะไปทำสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรก เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เราก็ไม่เคยคิดฝันว่าเราจะมาทำ เราจะไปสักนั่นเองค่ะทุกคนเย้
ซึ่งเราไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยมีเพื่อนเราก็ไม่มีสักคนที่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้ไม่มีสักคน
จริง ซึ่งเราก็ตื่นเต้นมาก
ขอใช้คำว่าอะตอมเป็นคนแรกของกลุ่มขอใช้คำแต่ว่าเราขออุบอิบก่อนว่าเรายังไม่บอกว่าเราไปร้านไหน แต่ว่าร้านนี้ถามว่าจองคิวนานไหม
งาน
นี่จองไป3 เดือนแล้วนะ
จริง
เพิ่งได้สัก
กว่าจะได้คิว
ใช่กว่าจะได้คิวคือนานมากคือร้านเขาคนเยอะมากจริงๆเขาเคลมว่าดีมากแล้วราคาถูกมากด้วย เพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงลายไหนอะไรยังไงเจ็บไหมอะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านสักค่ะทุกคนเจอกันค่ะ
ทุกคนคะแล้วเราก็มาถึงร้านสักของเราแล้วนะคะ ชื่อว่าร้าน Ice House Tattoo Studio นั่นเอง แล้วเรานะคะก็อยู่กับเจ้าของร้านสักนะคะ ชื่อว่าพี่ไอซ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ไอซ์
เนี่ย สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ การแต่งตัวเจ้าของร้านค่ะทุกคน
สูง158
สูง118หนักเท่าไหร่คะ ไม่บอกบอกไม่ได้
ไม่บอก
โอเคค่ะ เป็นความลับ ตอนนี้นะคะ ช่างสักของเรานะคะ ก็กำลังจะเตรียมของเตรียมการเสร็จแล้ว ถามว่าเราเตรียมใจเสร็จหรือยัง เราเตรียมใจมาสักพักแล้วนะคะทุกคนก็ถามว่าตื่นเต้นไหม ตอนนี้ยัง
ยังอยู่เหรอ
ตอนนี้ยัง คือว่าต้องแบบต้องนั่งเตียงก่อนอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มตื่นเต้น พี่ไม่รู้ว่า ตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้น ตอนนี้รู้สึกแบบ ฮะ มาเลย มาดิ อะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นอะไรยังไง ไมโทที่อยู่ตรงนี้แบบอยากลุ้นมากเลยอยากรู้ว่าสักเจ็บไหม
ลุ้นมากเลยอ่ะ อยากลุ้นกับเพื่อนมากเลยแบบเผื่อในอนาคตนะ
เอ้ย ไมโทจะได้สักไหมเนี่ย ถ้าคุณแม่เห็นอนุญาตให้ไมโทสักด้วยนะคะ ทุกคนคะ
ค่ะ
อีกข้อน่ารู้สำหรับคนที่คิดอยากจะมาสักนะคะ คือเราไม่ใช่แค่ว่ามีลายหรือมีสีอะไรแล้ว เราต้องคิดถึงเรื่องความหนาบางของตัวรอยสักของเราด้วยนะคะ
โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสักของเรา
อ่า โอเคต่อเสร็จแล้ว นี่นะคะ เริ่มปฏิบัติการแล้ว อันนี้คือลอกลายนะคะ ยังไม่เสร็จเฉยๆนี่ประมาณนี้ลายนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ
ลายนี้มีชื่อว่าอนาโลมแทททูค่ะทุกคน
มีความหมายไหมคะ
มันมีที่มาที่ไป ก็คือ เมื่ออธิบายไม่ถูกอะ คือแบบขดอะขดข้างในอะใช่ปะ
อ่า
ขดข้างในตอนเริ่มตรงวงกลมข้างล่างอะมันคือตอนที่เราเป็นเด็กเว้ยตอนที่เราแบบว่ายังไม่ค้นพบเจอโลกอะไร
อ่า อืม อ่า
แล้วพอแบบม้วนลงมาข้างล่างเนี่ยตวัดข้างล่างอะเห็นปะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
อันเนี้ยกูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าตรงกลางๆเนี่ยที่มันเป็นเหมือน
อ่า
infinity อะไรอันสามชั้นอะไรนั่นน่ะอันนั้นคืออุปสรรคที่เราต้องเจอ
อ๋อนี่เนาะ อ่า
ระหว่างการใช้ชีวิต
และ
และพอเส้นตรงปุ๊บคือเราก็จะคือค้นพบสู่นิพพานเพราะว่าเราผ่านอุปสรรคมาเยอะใช่
เส้นตรงนี่เส้นตรงตรงนี้เลย
แล้วจุดๆคือแบบนิพพานสุดท้ายอัตตา ตัวตนเรา <laughs> มันจริงๆแล้วมันมีแค่จุดๆแค่นั้น
แล้วก็หายไป
ใช่แล้วหายไปมันคือ
เป็นฝุ่นผง
ใช่มันคือธรรมชาติของชีวิต
โอเค ปรบ
ถ้าใครอยากรู้นะคะไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ Google เนาะอนาโลมแทททูเพราะว่าคุณน่าจะให้คำตอบที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่
โอเค นี่
อันนี้คือทำอะไรคะ
ยัง
อันนี้ก็เตรียมวัสลีนค่ะ
อ่า
เพื่ออะไรคะ
อ๋อมันจะได้แบบเวลาสักปุ๊บจะเช็ดสีออกได้ง่าย
อ่า
อ๋อ เช็ดสีออกทำไม
ก็ มันจะได้เห็นรอยที่เราสักไปไง เห็นทำไม
โอเค
เห็นลายทำไม
เห็นทำไม เราเล่นเราเล่น กูใช้สีน้อยกว่าไอ้โตตั้งเยอะ ทำไมหลายอันจังอะ
มีสี่สีอ่ะ
สี่สีเลยเหรอ
อืม
มันไม่ใช่แค่แดงกับดำเหรอ
ไม่ มันต้องแบบ มันไม่เหมือนสีไม้อ่ะ
เออ
มันต้องค่อยๆแบบ ไล่ไปดำแดงเข้ม
แดงเข้มแดงอ่อนแดงสุด
แล้วก็แดงสด
นี่คือการสักแบบไล่สีนะคะทุกคนมันไม่ใช่การผสมสีข้างในของมันเองไม่ใช่ทุกคน
โอเค
มันต้องมีสีของมัน
ไอ้ตอมทำอะไรอยู่เหรอ
อ๋อกูกำลังทำสปาอยู่จริงๆโอเคนะ
หน้าดูแพงเนี่ยเหมือนเดามิราคามุอะไร
นี่คือวิธีการสักที่ถูกต้อง
โอเค เนาะประมาณนี้
ถ้าร้านไหนเขามีหมอนให้คุณหนุนอะผิดแล้ว
ไม่ใช่แล้วแย่
ผิดแล้วอันนี้ต้องมีรูอย่างนี้ถูกต้อง
นี่แล้วเราก็จะแบบเอา iPad มาไว้ตรงนี้ให้ลูกค้าแบบอ๋อ
เออ ดู YouTube ดูอะไรก็ว่าไป
นี่คือแบบนะคะ อันนี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเนาะ
กูดูโอเคเนาะ
โอเคขึ้นเขียง step one ไฟเปิดค่ะ เสร็จแล้ว
เอาจริงปะ ถอดแมสเดี๋ยวชาวบ้านด่าโทษที ไม่รู้อะตอนนี้กูไม่รู้จะพูดอะไรเลย ทุกคนคะคือเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นคืออยู่ดีๆเราก็อยากจะสักนิ้ว <laughs> กูก็เลยเพิ่มเลย ไม่รออะไรทั้งสิ้นนะคะวันนี้ก็คือเดี๋ยวเพิ่มเป็นอีก1รอยสักค่ะไม่ต้องลอกลายไม่ต้องอะไรวาดเอา
เน้นด้วยอย่างนี้
ก็ฝากร้าน Ice House Tattoo Studio ด้วยนะคะ ร้านอยู่ที่รัชดาซอย 7 หรือว่า MRT ศูนย์วัฒนธรรม อย่าลืมมากันนะ
เย้ มารวมตัวกันเลย
มาซื้อได้นะ
นี่มีเซต hand poke ด้วยนะคะที่แรกเจ้าแรกนะคะร้านนี้เจ้าแรกนะจ๊ะเซต
เจ้าแรกค่ะ
hand poke เจ้าแรกจ้า
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมา1คืนแล้วนะคะ ก็คือเราได้ทำการแกะแผลอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทาครีมตามที่ช่างไอซ์บอกแล้วนะคะ เรียบร้อยก็คือจะมารีวิวว่าการสักเนี่ยมันรู้สึกยังไง มันเจ็บไหมมันอะไรยังไงนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ คือลายที่เราได้มาเมื่อวานเนี่ยก็คือได้มา2ลาย เราสักลายแรกที่หลังก่อนใช่ปะซึ่งมันชื่อลายว่า Unalome Tattoo เหตุผลที่เราสักลายเนี้ยเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันอะ คือจริงๆความหมายของมันอะมันไม่ได้แบบว่าแบบ หมายถึงตัวเราหรือว่าไว้เตือนใจหรืออะไรนะแต่เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นเราในระดับหนึ่งซึ่งคนอื่นจะรู้สึกไหมไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นเราอะไรเงี้ย ด้วยความที่เรารู้สึกว่า มันค่อนข้าง OG แล้วเราชอบการที่เอาอะไร OG มาทำให้มันดูแบบ modern ซึ่งไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกว่ามัน modern มันทันสมัยหรือเปล่านะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นลายสักยันต์ที่ไม่ได้สักออกมาแล้วน่ากลัวอะไรแล้วส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันน่ารักด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเหมาะกับเรานะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบมันมีความแก่นซ่าเปรี้ยวใดๆแล้วก็อีกลายหนึ่งก็คือลายนิ้วตรงนี้ อุ้ยติดลิปสติก เพิ่งไปทาลิปมาก็คือ ลายนิ้วนะคะก็คือเป็นลายที่2ที่เราได้มาโดยบังเอิญโดยแบบไม่ทันคาดคิดอยู่ดีๆก็แบบเออสักเลยละกันอะไรอย่างงี้ก็เลยได้ลายที่2มาเป็นลายนิ้วอันนี้ก็คือมันยิ้มได้แล้วมันก็บึ้งได้ โง่ดิ
มันก็จะโง่ๆอย่างนี้แหละ แต่คือความเจ็บเนี่ย จะบอกว่าที่หลังอ่ะ มันคือเนี่ยไปดูรีวิวมาเว้ย แล้วเขาบอกว่า สักที่หลังมันจะมีความเจ็บจี๊ดๆเพราะว่าเข็มมันจะโดนเส้นประสาท คือถามว่ามันมีความรู้สึกนั้นไหมอ่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่า มีบ้างเล็กน้อย คือไม่รู้ว่ามันมาจากการโดนเส้นประสาทหรือเปล่า หรือว่ามันคือการเจ็บปกติอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่คือจริง ๆ แล้วความรู้สึกเจ็บตรงหลังอ่ะ มันรู้สึกเจ็บเหมือนเอาปากกามาเขียนบนหลังแค่นั้นอะทุกคนอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ความรู้สึกคือเหมือนเอาปากกามาเขียนบนหลังเฉยๆอะเอาเล็บจิกยังเจ็บกว่า อะไรอย่างงี้ แต่คือช่วงบนๆอะช่วงท่อนบนของรอยสักอะค่ะ มันจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ตรงช่วงใกล้คอ แต่ว่าช่วงหลังช่วงกลางๆ ตรงล่างๆไป มันจะเริ่มมีความรู้สึกเจ็บจี๊ดๆจี๊ดๆไม่แน่ใจว่านั้นคือโดนเส้นประสาทอะไรหรือเปล่า ส่วนนิ้วเนี่ย รีวิวเขาบอกมาว่าเจ็บเจ็บมากอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราไปลองมากับตัว ซึ่งมันก็แล้วแต่คนเนาะอะไรเงี้ย เราลองมากับตัวแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ มันคือเจ็บตามที่เราคิดไว้ว่าการสักมันควรจะเจ็บแบบเนี้ยนึกออกปะมันไม่ได้เจ็บจนแบบโอ๊ยน้ำตาไหลทนไม่ได้ทนไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่มันคือเจ็บในความคิดที่เราว่าเออสักมันก็ควรจะเจ็บอย่างนี้แล้วคือแบบการโดนเข็มทิ่มลงไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเจ็บในสิ่งที่เรา expect ไว้แล้วอะว่ามันจะต้องเจ็บประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ได้เจ็บเกินไปแบบมากอะไรเงี้ย แบบไม่ได้เจ็บมาก เจ็บแค่แบบเนี่ยเจ็บสักอะไรเงี้ยนึกออกปะ คือตอนเนี้ยความพึงพอใจในรอยสักทั้งสองลายอะ คือพอใจมาก แล้วก็ถามว่ามี plan หน้าไหมว่าจะสักเพิ่มอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่า คือเราอะไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเอาจริงๆป่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากสักเพราะว่าแบบเอ้ยแบบอยากแบบ express ตัวเองหรืออะไร แต่ว่าที่สักเรารู้สึกว่ามันเราชอบโดนเข็มจิ้ม เฮ้ยคือมันสนุกอะมันรู้สึกแบบมันหลั่งอะดรีนาลีนอะมันรู้สึกมันให้สิ่งแปลกใหม่ให้กับตัวเองอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเออเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคือความสุขของการไปสักของตัวเอง แล้วก็ข้อคิดนะคะ คือการสักครั้งเนี้ยเราอะได้มีการขอพ่อแม่แล้วนะ คือ เราจะแชร์ trick ในการขอพ่อแม่ไปสักละกัน คือเราอะไม่ได้ขอแบบโจ่งๆเว้ย คือทุกคนก็คงคิดว่าโหขอก่อนแบบพ่อแม่เราก็คงไม่ให้สักอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่คือเราอะ โทรเว้ยเราโทรไปหาพ่อแม่แล้วบอกว่าป๊าม้าหนูสักแล้วนะ แต่ว่าตอนนั้นยังไม่สัก บอกว่าเออป๊าม้าหนูสักแล้วนะ แต่จริงๆตอนนั้นยังไม่สัก แล้วเราก็รอดูคำตอบเขาเว้ย ถ้าคำตอบเขาแบบ ได้ไงโกรธโมโหมากอะไรเงี้ย เราค่อยแบบล้อเล่นแบบเอ้ยล้อเล่นหนูไม่ได้สักล้อเล่นอะไรเงี้ยแกล้งเล่นอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเขาแบบ ซึ่งในเคสของพ่อแม่เราเขาแค่แบบ บอกแล้วไงว่าไม่ให้สักก็ยังจะฝ่าฝืนกฎอะไรอยู่นั่นอะไรเงี้ย แต่เขาแบบเหมือนแค่ตัดพ้อเฉยๆแล้วก็แบบ <laughs> เราก็หายไปอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเค ถ้างั้นมันไม่ได้รุนแรงมากเขาไม่ได้บอกว่าด่ากราดหรือแบบอุ้ยไม่ชอบตัดพ่อตัดแม่อะไรเงี้ยเราก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปสักอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็คือเดี๋ยวเราก็ไปสัก เราก็ไปสักมา จนได้ โอเคค่ะ ก็ฝากไว้น้องๆหนูๆนะคะ เวลาจะไปสักเนี่ยอย่าไปแอบพ่อแม่สักเด็ดขาดนะ คือจริงๆมันก็แล้วแต่คนอะนึกออกปะแต่เราก็ไม่แนะนำให้ไปแอบพ่อแม่สักแล้วเราก็รู้สึกว่าการสักมันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าก่อนที่เราจะมีรอยสักหรือหลังที่เราจะมีรอยสักเราเป็นคนละคนนะนึกออกปะ เรายังเป็นอะตอมคนเดิมที่แบบแค่มีรอยสักเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเอง แล้วเราก็รู้สึกว่า เราโอเคเราชอบ แล้วก็อีกหนึ่ง trick ที่เราว่าฮัลโหลโอเค อีกหนึ่ง trick ที่เราคิดว่าเราได้จากสิ่งนี้คือ มันไม่ใช่ข้อคิดอะไรเยอะหรอกนะ แต่อีกหนึ่ง trick ที่เราคิดว่าสำหรับคนขี้เบื่อที่ไม่อยากจะสักอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าลองสักในที่ที่เราไม่ค่อยมองเห็นมันดู เพราะว่าแบบถ้าเราเห็นบ่อยเราอาจจะเบื่อไง คือเดี๋ยวเฉลยก่อน คือตอนแรกกะว่าจะสักรูปครอบครัวเว้ยแบบ พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยแบบ <laughs> 8 คนอะตรงไหล่ตรงแขนอะไรเงี้ย ไหนๆแม่ก็ให้สักอะไรเงี้ยสักใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าประเด็นที่เรายังไม่ได้สักเพราะว่าหนึ่งอะคือเรารู้สึกว่าแบบอะที่เราออกแบบมาเองเราไม่ได้รู้สึกแบบ โดนใจอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราเลยไปเปลี่ยนใจเอาตรงกลางที่ร้านอะไรเงี้ย แล้วก็สองคือเราก็แอบมีความรู้สึกกังวลว่าถ้าเราสักตรงเนี้ยเราเป็นคนขี้เบื่อไง ถ้าเราเห็นบ่อยๆเราจะรู้สึกว่าไม่สวยหรือเบื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้สักไป แต่คิดว่าอาจจะมีการไปออกแบบมาใหม่หรืออะไรใดๆ แล้วก็หา placement ในการสักใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะได้เห็นกันในไลน์หน้าๆนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมจอย vlog ร่วมจอย activity one day with Atomic ติดดาวนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กด กระดิ่งลิงๆ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะโชว์ไลน์ให้ดู บึ้ง ยิ้ม บึ้งค่ะ แล้วร้านก็จะมีการ entertain เราก่อนกลับด้วยนะคะ ด้วยให้เราเล่นเกมจับผิดภาพหาคนคนนี้นะคะทุกคน นี่ เป็นยังไงเล่าเธอถึงเงาเสียงเงาจับจริงจับจริงจับจริงเจออันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น ถ้าใครหาเจอนะคะ ก็จะให้
กล่องนี้เลย อ๋อ ใช่ค่ะ เกมนะคะ ใครหาเจ้าตัวนี้เจอเนี่ย ก็จะให้เจ้า gift set ตัวนี้ไปเลยนะคะ
ได้แค่กล่อง
ใช่
ใช่ ส่งมอบค่ะ